สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับผม HappyBangpu นะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เอาใจสายพระเครื่องนะครับช่วงนี้สายพระเครื่องนี้ยาวๆนะครับส่วนสายมูอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนอย่าเพิ่งเสียใจครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปวัดแห่งหนึ่งครับซึ่งช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมจะพา พี่เพื่อนๆครับไปไหว้นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นสายมูเนี่ยจะชอบมากเรียกว่า เอาผมแค่บอกว่าเป็น guideline แล้วกันว่าชื่อว่าเป็นวัดเขาขนานนามว่าเป็นท้องมังกรนะครับ หัวมังกรก็คือวัดเหล่งหนิงยีที่เยาวราชวัดแห่งนี้ก็คือท้องมังกร วัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวกดติดตามผมไว้นะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปครับแต่วันนี้นะครับวันนี้ผมมีคลิป ถือว่าพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งเป็นคลิปที่ ผมได้เช่าพระมาจากตลาดนัดนะครับถ้าใครย้อนไปดูประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วเมื่อก็คือ2สัปดาห์ประมาณ2สัปดาห์ที่แล้ว ผมได้พาพี่เพื่อนๆครับไปตลาดนัด สังกะสีจังหวัดสมุทรปราการไปเจอร้านร้านหนึ่งชื่อว่าร้านสามเฮงของพี่ป๊อกสามเฮงนะครับพระเยอะมาก แล้วก็ผมก็ได้เช่ามาประมาณ 3-4 องค์แล้วก็แต่ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ เขาเรียกเขี้ยวหมูตันซึ่งผมเป็นคนชอบเครื่องรางพวกแนวเขี้ยวกะลา ประหลัดอะไรประมาณนี้นะครับชอบนะครับชอบเป็นการส่วนตัวส่วนพระเครื่องเนี่ยได้มา 3-4 องค์ซึ่ง ไม่ได้ส่องเลยนะครับวันนั้นถ้าพี่เพื่อนเห็นเนี่ยก็คือ พอเอามาผมดูชอบก็ไม่ได้ส่องเลยรายละเอียดเราดูเราชอบก็จ่ายเงินพี่เขาต่อรองไปจบก็แค่นั้นนะครับของผมส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่ เป็นเรื่องจริงนะครับราคาก็ตามที่พี่เพื่อนเห็นเลยก็คือราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่มีมาหมกเม็ด จะมา แพงกว่านี้ถูกกว่านี้แบบอัพราคาไม่มีนะครับถ้าดูในคลิปก็คือผมเน้นแบบเอาแบบจริงๆจังๆกันไปเลยว่าเราเช่าขนาดนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เราเป็นราคาทั่วไปนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปดู พระเครื่องที่ผมได้เช่ามาครับซึ่งผมไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้เปิดเลยนะฮะอยู่ในถุงสีแดงนะฮะ ไม่ได้เปิดวันนี้มาเปิดพร้อมกันกับพี่เพื่อนทุกคนครับก่อนอื่นนะครับผมก็ วันนี้เป็นวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ก็เมื่อเช้าครับไปเห็นมีข่าวว่าน้องแบงค์เลสเตอร์นะฮะเสียชีวิตไปในงานเลี้ยงพวกนี้ โทษทีครับในที่โรงพยาบาลพอดีไปงานเลี้ยงงานหนึ่งครับ ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแบงค์เลสเตอร์ด้วยนะครับอาจจะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเราเป็นคนที่เรียกว่าเสพโซเชียลเหมือนกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจไว้ที่นี้ครับ สายพระเครื่องครับตามมาครับ มาครับนี่ ถุงนี้จำได้ไหมครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับ ใครจำไม่ได้ครับมาดูตามนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับ แฮปปี้ บางปู นี่ครับ นี่ครับกด HappyBangpu นะครับเนี่ยฮะตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเข้ามาดู วิดีโอ โอ้มีวิดีโอตอนนี้ก็อัพไปหลายอย่างฮะ มีพระกิ่งไตรลักษณ์พ่อเกษมอันนี้พูดงานพุทธาภิเษก เหรียญหลวงปู่ทวดหลังยันหลวงปู่ศิลาแล้วก็หลังยันหลวงปู่มหาตุ่มนะฮะเนี่ยที่วัด ที่สมุทรปราการนี่เองครับเมื่อ5 วันที่แล้วนะฮะ นี่พาไปดูเนี่ยตอนนี้คนดูอยู่24,000ครับเนี่ยครับร้านนี้แหละที่ผมไปเช่าพระมาที่ไปดูกันครับ กดข้ามไปก่อน เดี๋ยวผมจะข้ามไปท้ายๆเลยนะครับ เนี่ยข้ามไป
ครับก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้ครับร้านเล็กสังกะสีนะครับ
นี่ฮะ อันนี้พี่เล็กแสงกสีนะครับก็
เยอะมากเลย นะมี ปูนาคนี่แหละครับผมว่าน่าสนใจมากเลยนะแล้วก็มีสมเด็จอรหันต์นะครับหายากนะครับ
เนี่ย
ที่เขามาแบ่งปันเสมอครับต้อนรับทุกท่านครับที่ตลาดนัดสังกะสีสมุทรปราการ
ร้านนี้มีพระนี่พระที่ผมได้มาเห็นไหมครับเนี่ยนี่ยังไม่ได้แกะเลยมีใหญ่ๆนี้มีนี่แล้วก็มีอันนี้จะเป็นครูสลอดอันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ
อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ครับแล้วก็
เราเพิ่มเสียงก่อน
ชอบนะครับ อยากทำซีรีส์มากแต่ว่าถ้าถามว่าทั้งหมดที่ผมชอบผมชอบนี้
นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมผมบอกแล้วผมชอบ
เพราะว่าอันนี้เคยเห็นที่มาเป็นเดือนแล้วนะ
เนี่ยผม
แล้วก็วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาเนี่ยจะมาเช่าไอ้เนี่ย
อันนี้เช่ามาน่าจะราคา 1,700 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่ครับนี่ที่เช่ามานะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่แหละฮะนี่ในถุงนี้เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันครับ นี่เห็นไหมฮะ มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดู เทมาเลยดีกว่า เนี่ยแต่ผมเห็นพระแท้หนึ่งแล้วนะ จากประสบการณ์นะอันนี้ถุงวาง นี่ครับที่ได้มาทั้งหมดนี่แหละฮะนี่เห็นไหมครับที่ได้มาแล้วก็นี่ อันนี้เป็นพี่เขาแถมมานะเป็น อ๋อถุง เดี๋ยวผมวางที่ถุงเป็นเข้าใจว่าเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาวัดเกาะหลักเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ หลวงพ่อเกศใช่ไหมเนี่ยหลวงปู่เกศเนี่ย วัดเกาะหลักครับอย่างนี้ อันนี้ไม่รู้เล่นหากันเท่าไหร่นะครับผมว่า เขาแถมมาไม่รู้ครับใครอยากได้ก็ลองทักมาใน ทักมาแล้วกันครับเนี่ยฮะพ่อเกศไม่รู้พระบ้านใครครับนี่ก็แถมมานี่แหละที่ผมไปเช่ามาครับคืออันนี้ ที่ผมชอบมากที่ผมบอกผมชอบเครื่องรางมากเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับ เนี่ยแต่มันตันแค่น่าจะเป็นส่วนนี้นะฮะที่มันตันเพราะไม่ได้ตันทั้งหมดนะเขี้ยวหมูส่วนใหญ่มันจะตันช่วงต้นๆนะครับ โอ้โหนี่เห็นไหมฮะ แต่นี่เขาเจ้าของเดิมอ่ะเขาไป ไหนไปจับน่าจะไปจับเงินมาจริงๆอ่ะพี่ผมถามพี่เขาจริงๆมีคู่หนึ่งนะแต่ว่าอีกคู่หนึ่งอ่ะเขาบอกโดนขโมยนะครับ <laughs> ผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะร้านใหญ่ๆนี่ก็เห็นมีอยู่ 2-3 คนเห็น 3-4 คนช่วยกันขายแล้วก็มีกล้องวงจรปิดอยู่เขาบอกโดนขโมย ก็เลยเหลืออยู่อันเดียวครับเนี่ยอันนี้ผมเช่ามาในราคา 1,700 บาทนะฮะตามในคลิปเลยนะครับไม่ได้มีโกหกครับ นี่ครับก็คือดูง่ายๆเลยเนี่ยฮะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเป็นร่องๆเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับดูตามเนี้ย แต่เนี่ย อันนี้แท้แน่นอนครับแล้วก็มีเส้นนี่คือความเก่าเห็นไหม เส้นตรงกลาง นี่ครับโอ้ใหญ่ดีนะอันนี้ผมว่าเต็มเขี้ยวนะครับ น่าจะประมาณเดี๋ยวผมวัดดูซิ1 2 3ประมาณ4 นิ้วอะฮะประมาณ4 นิ้ว4 นิ้วครึ่งนี่โอ้โหเต็มเลย ชอบครับอันนี้ชอบนะมาดูอันอื่นครับ อันนี้ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนเรียบร้อย นี่ครับ สังเกตนะครับถ้าถามว่าผมดูยังไงให้บอกเรียบร้อยก็คือน่าจะไม่ดีนะครับองค์นี้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกที อันนี้เป็นพระหลวงพ่อทบเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นหล่อนะครับเป็นพระหล่อ อันนี้เป็นพระหล่อแต่เป็นถอดพิมพ์เห็นไหมครับ เนี่ยนี้ทรงอย่างนี้เขาเรียกว่าพระถอดพิมพ์ก็คือตัวหนังสือเห็นไหมครับอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหล่อถอดออกมาครับฮะมันตื้นๆครับ แล้วผิวไม่ได้นะฮะนี่คือพิมพ์ผิดพิมพ์ที่เขาบอกผิดพิมพ์นะครับ อันนี้ชัดเจนอันนี้ไม่ดีนะครับแต่ใครชอบใครอยากได้ก็ทักมานะเดี๋ยวผมให้ฟรีเอ้ย เสียค่าจัดส่งแล้วกันครับเนี่ยผมให้ฟรีเสียค่าจัดส่งนะทักมาครับ มาดูอันอื่นครับ มาดูคูสล็อตก่อน แต่อันนี้ผมเห็นแล้วนะว่าดีเนี่ยผมเห็นดีมาองค์หนึ่งแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่องค์นี้นะครับ น่าจะเฮ้ยองค์นี้ดูดี องค์นี้50-50ครับ มาดูหลัง อาจจะ ดูแล้ว ไม่น่ารอดฮะ ไม่รอดเนี่ย เพราะว่าพระกุ ผมนึกออกแล้วเป็นกุคูสล็อตเนี่ยมันจะเป็นพระกุนะครับแล้วก็ เนื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบขาวๆครับ อันนี้ไม่ อันนี้50-50นะครับแบบผมดูแล้วไม่น่ารอดอันนี้ไม่รอดครับอันนี้ ไม่รอดอยู่แล้วอันนี้ไม่น่ารอด อันนี้ผมดูดีนะครับผมให้เพื่อนเพื่อนดูด้วยกันครับ ดูพร้อมกันครับ นี่ชอบครับอันนี้ดีคิดว่านะผมดู 99.9% นะครับ เพราะว่าตอนที่องค์เนี่ยผมเห็นแขวนอยู่อะกับอันนี้แหละกับเนี่ยผมดูแล้วว่าองค์นี้สวยดีแล้วก็เป็นพระกู่นะครับ น่าจะเป็นผมถามพี่เขาบอกกู่สุโขทัยก็น่าจะไม่สุโขทัยก็ อยุธยาแหละ อันนี้ 99% ครับอันนี้ดีครับอันนี้น่าแท้ครับ อันนี้ 99% ครับอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยไปตรวจสอบใหม่ครับอันนี้ผมก็มั่นใจว่า 99% นะอันนี้เพราะว่าดูพิมพ์นะฮะดูเนื้อเป็นพระกุ ชัดเจนเลยอย่างนี้อันนี้ชัดเจน แสดงว่าเราอันนี้น่าจะประสบความสำเร็จครับอันนี้ได้ครับคู่นี้ อันนี้ 50-50 แต่โอกาสรอดจะยาก อันนี้ ไม่รอดครับ ก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับก็ได้สิ่งที่เราชอบไปนะครับ อันนี้ผมเช่ามาน่าจะ 1,700 องค์นี้700มั้งครับคู่นี้ถ้าจำไม่ผิด 1,300 นะถ้าคู่นี้ 1,300 เนี่ยอันนี้เรียบร้อยครับจบข่าวครับ ก็ พาเพื่อนๆมาดูครับนี่แหละพระวันนั้นครับก็ไม่ได้ดูละเอียดครับถ้าดูละเอียดเนี่ยอันเนี้ย ถ้าผมได้ส่องดูเนี่ยอันเนี้ยยังไงก็ไม่น่าโดนกันอยู่แล้วเพราะว่า อันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นถอดพิมพ์มาใช่ไหมฮะทรงอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้ก็ ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับดูแล้วไม่ชัวร์ไม่มั่นใจก็อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เช่าคู่เนี่ยจะไม่เช่าอาจจะ น่าจะรอดคือถ้าเช่าแค่คู่นี้รอดนะแต่พอมีคู่นี้เข้ามาน่าจะไม่รอดครับแต่ก็โอเคครับก็ถือว่า ได้เช่าหาสิ่งที่เราชอบก็คืออันนี้แหละเนี่ยอันนี้ชอบสุดเลยนะครับเนี่ยเครื่องรางส่วนอันนี้ก็น่าจะแท้นะผมดู 99% ครับเพราะว่า ผมเคยดูอยู่ครับเคยศึกษาเกี่ยวกับพระกุเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพี่เขาบอกกุสุโขทัยก็น่าจะทรงนั้นแหละ เขาเรียกว่าเป็นอะไรพระหัวใจกำแพงใช่ไหมพระหัวใจแต่ไม่ใช่พระกำแพงนะครับ เพราะว่าถ้ากำแพงเพชรเนี่ยเนื้อมันจะอีกแบบนึง โอเค ก็ พาเพื่อนๆมาดูครับว่าพระที่ได้เป็น ในวันนั้นเนี่ยเป็นมีแค่นี้แหละครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ HappyBangpu นะครับเดี๋ยวต่อไปจะพาไปอาจจะพาไปตะลุยตลาดนัดที่ไหนเนี่ยเกี่ยวกับพระเครื่องนี่แหละครับ ฝาก กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ